สวัสดีท่านผู้ชม เดินทางกลับนะทุกท่าน เอ้าสวย ปาโท สวยงาม เมื่อกี้ชาวบ้านสี่ห้าคน เดินมาชม แล้วก็อยากเอาไปเป็นตัวอย่างเป็นแบบ เดี๋ยวเราบอกเรมอนกันจะเดินทางกลับก่อน ได้ยังกินนอแรงนี่ บ่มีอาหารเนาะ ไม่คือว่านอนแต่แต่หัวเว้นเถอะเดี๋ยวนี้
ก็สิค่ำแล้ว
อืมบ่พากันไปต่อกบต่อหยังบ่หาปลาหาปูบ่
ไปแล้ว
เออ
คืนนอนบ่ได้ไปใส่
บ่ได้ขี่กระเดือน
นอนนอนบ่ได้ไปใส่นอนอยู่นี่หั่น
หมอลำบ่มีเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่มีเด้หมอลำก็ตีกันเลยเมื่อแต่เมื่อวาน
เมื่อวานนี่เขาตีกันก็เลยบ่อยากไปแล้ว เศร้าๆเนาะ จ้างมาเบิ่งม่วนซุมนี้ตีกันเฉย
ที่ได้เงินเขาเลยจ้างมาเบิ่งละ
จ้างมาเป็นแสนเนาะ จ้างมาเป็นแสนให้คนมาหยองกัน คือบ่จ้างเวทีมวยแล้วซั่นนะเอาผู้ใดอยากตีน้ำไผขึ้นมาติ
เจ้าบ่มีงบมวยฮะจ้างหมอลำซิ่งเอามาเบิ่งหมอลำเด็กน้อยก็ตีกันเมื่อวาน
เออเธอหน้าได้สิจ้างอันอันเวทีมวยมาตีกันอย่างเดียวบัดนี้
เฮา วัยรุ่นหันเฮาเลยนอนมึก
เออ
รู้สึกตัวละว่าเราลูกชาติเนี่ยอยู่พูดเขาก็นำมือนอน
เออ
ยันน้อยตีเราล่ะ
อืมย่านเด็กน้อยตีลุงศาสตร์ โอ้เป็นตาตีอยู่บ่นี่ฮะ พ่อนะเบิ่งแล้วเป็นตัดอันเอารถเข็นมามากกว่า เท่าแล้ว
บ่ละยันวัยรุ่นนะแก
เออเมื่อกันเด้อยายมอนเด้อ ปาโทสวย เดินทางกลับท่านผู้ชม เป็นไงทุกท่านแม้กระทั่งรายละเอียดไม้ฝาด้านข้างเห็นไหม นิดหน่อยผมก็ใส่ให้นะ เออไม่ได้ละเลยแต่อย่างใดนะทุกท่าน เห็นไหมตรงนี้เนี่ยใส่ให้นิดเดียวก็ใส่ นะก็จึงหนึ่งนะ แล้วก็เก็บสีทุกอย่างนะทุกท่านเหลือข้างบน ทางเทิงนี่เจ้าเช็ดยังไง <laughs> มันบ่แม่นสี มันเป็นเขม่าของรอยเชื่อม ข้างบนนะ เป็นเขม่าของรอยเชื่อมให้ ให้ลุงศาสตร์เพิ่นจัดการ เออบ่แม่นไม่มื้ออื่นเช้าดำเบิด <laughs> ถูเหมือนของลุงเลื่อนนะ ฝนตกใส่แล้ว ดินกระเด็นโดนบ้านแกถูแกถูปุ๊บลายหมดเฮือนเลยบัดนี้ไปทาสีไหม แกไปเอาผ้าสกปรกไปถูดำหมดเลยบัดนี้ ปัดโท เอา โอ้สวยงามนะทุกท่าน ไม่น่าเชื่อว่าจะสวยขนาดนี้ ปาดถ้าทาสีนี่คือสีแจ่มขนาดลุงศาสตร์เนาะ มันสิมีสีอยู่ได้ไหน บ้านหลังนี้เนี่ยเจลีแกชอบสีชมพู เอาสีชมพูแล้วก็ กันเปื้อนด้านล่างเป็นสีอะไรยังไม่รู้ เป็นตัวบ้านเป็นสีชมพู ด้านในเป็นสีครีม อ่า ด้านนอกเนี่ยเป็นสีชมพูตัดกับลายขาวหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ เอ่อด้านล่างเนี่ยกันเปื้อนยังยังไม่รู้ว่าเป็นสีอะไร แต่ด้านในเนี่ยเป็นสีครีมนะสว่างนะทุกท่าน เออเป็นไงทุกท่านเมื่อกี้ผมเอาสีไปใส่อันนี้ ไปใส่ตรงขอบหน้าต่างนะครับ สวยเลยนะทุกท่านดิ เอาสีไปใส่ตรงขอบหน้าต่างนะครับ เนื่องจากหน้าต่างเนี่ยมันขาวล้วนแล้วมันมันไปโดนไม้ฝาไม้ฝาก็ขาวมันก็เลยไม่ตัดกันนะก็ผมก็เลยเอาสีดำไปใส่ เป็นสลับขาวดำมันก็เลยสวยเลย โดดเด่นเห็นแต่ไกลนะครับฮะเดี๋ยวจะเดินทางกลับเลยพี่น้องเอ้ยดูภาพมุมสูงก่อนอ่าอ่าภาพมุมสูง ภาพมุมสูง ภาพมุมสูง ก่อนเดินทางกลับพรุ่งนี้ เตรียมทาบานสไลด์อ่ะโอเคเดินทางกลับทุกท่านว่าจะกลับเร็วก็ค่ำทุกวัน ไม่มีวันไหนได้กลับเร็ว <laughs> ยังยังไงก็ต้องได้ค่ำเหมือนเดิมบาสสวยไม่มีทิฏฐิเออ เอาเปาะน่าอยู่ นะชาวบ้านชมกันใหญ่เลยวันนี้ว่าโอ้มันน่าอยู่เนาะว่าพอดีเลย รอดูตอนทำเสร็จนะท่านจะสวยกว่านี้อีกอ่ะฝากไว้ที่นี้ทุกท่าน สวัสดีครับผม